ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับพบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งนะครับในนามทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับผม นะครับเมื่อคลิปที่แล้วผมก็พูดถึงเรื่องให้โชคไปแล้วนะฮะเราก็มีเลขเด็ดบอกท่านไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของดาวนำโชคกันบ้างนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเลขครับเราขอโฆษณาก่อนนะฮะ ก็คือ ผลงานวันที่17มกราคมของเรานะครับเราให้3เด่นนะฮะ395นะครับแล้วก็ล่างออก15นะครับผมมี95กับ51นะครับแล้วก็3ตัว935นะครับนะฮะท่านอาจารย์ต่ายคำนวณไว้แม่นมาก นะครับต่อมา16กุมภาพันธ์นะครับมี3กับ9เด็ดนะครับบนออก603นะครับล่างออก39นะครับมี39นะครับผม นะฮะ งวดวันที่1มีนาครับนะครับให้เด่น5กับ7นะฮะบนออก538ล่างออก73นะครับมี73กับ38นะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ งวดวันที่1เมษายนนะครับให้7เด่นนะครับมี270กับ05นะครับมี50นะครับผม นะฮะ วันที่16เมษายนครับ ให้เด่น5กับ7นะครับบนออก787ล่างออก56นะครับมี87นะครับ ครับวันที่2พฤษภานะครับได้ให้2เด่นนะฮะบนออก272ล่างออก18มี27นะครับ27 16พฤษภาคมครับให้เด่น9กับ1ครับบนออก579ล่างออก14นะครับมี41กับ97นะครับอันนี้ ออกสวยงามมากนะฮะ วันที่1มิถุนายนครับให้เด่น5ครับบน972ล่างออก45นะครับมี54นะครับแล้วก็3ตัว620นะครับผม นะฮะ วันที่16มิถุนาครับนะฮะให้เด่น6ครับบน861ล่าง17นะครับมี61นะครับผม ต่อมาครับวันที่1กรกฎาคมนะครับ มีให้1เด่นนะครับบน517ล่าง29นะครับมี71นะครับ สังเกตได้นะครับว่า ออกแทบจะทุกงวดนะฮะ เข้ามา ค่อนปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยอาจารย์ต่ายท่านไม่ได้จำหน่ายแล้วนะฮะแต่ว่าจะมีไฟล์รูปภาพนะครับเป็นไฟล์รูปภาพแบบนี้ นะครับไฟล์รูปภาพแบบนี้ให้ท่านนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ จนถึงงวดสุดท้ายเลยนะฮะ มูลค่า 1,500 บาทครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้แถมพี่ปีแล้วนะครับไม่ได้แถมกำไรปีเสียแล้วนะฮะเพราะว่า มันค่อนเข้าไปค่อนปีหลังแล้วนะครับ ทีนี้จากผลงานที่เราการันตีผมแนะนำว่า งวดที่เหลือท่านยังซื้อได้นะฮะรีบเข้ามาซื้อกันนะครับโดยที่ถ้าจะติดต่อนะครับติดต่อที่นี่เลยนะครับเบอร์ของท่านอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับ 090 928 2626 นะฮะ ID Line ก็635915 นะครับ 635915 นะฮะ ID Line ของท่านอาจารย์ต่ายนะครับ 0 090 928 2626 นะครับ โอเค635915 ID Line นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า อ๋อนิดนึงฮะลืม ราหูของอาจารย์เตี๋ยวนะครับ มีคนถามมาหลายคนอาจารย์โอ๊ตอยากได้จังมีเหรียญเดียว นะครับ รายการเราแจกไม่ได้ขายนะครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงนะครับให้ท่านกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับแล้วก็ส่งให้ท่านอาจารย์เตี๋ยวดูนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือให้ท่านแชร์ใน Facebook ครับ เอาคลิปของพวกผมเนี่ยคลิปของท่านอาจารย์ต่ายคลิปของท่านอาจารย์เตี๋ยวคลิปของท่าน ของผมเนี่ยไปแชร์ใน Facebook นะครับแล้วก็ถ่ายรูปการแชร์ใน Facebook มาให้ดู นะฮะแล้วก็ส่งให้ท่านอาจารย์เตี๋ยวดูนะครับท่านจะเป็นคนพิจารณาเองนะครับเพราะนี่เป็นเหรียญที่ท่านนำมาฝากไว้นะครับเป็นของที่จะให้กับคนที่มียอดแชร์นะครับยอดติดตามเยอะที่สุด นะฮะ นะครับเหรียญพระราหูนะครับเหมาะ ซึ่งในคลิปนี้แหละผมจะบอกว่าทำไมต้องมีราหูในช่วงนี้ นะฮะราหูสัมพันธ์กับดวงเมืองอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง แต่ก่อนหน้านั้นผมเอาตัวเลขมาแจกท่านก่อน นี่ครับ เลขดาวนำโชค เลขดาวนำโชคงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ2564นะครับ ผมให้9เด่น4เด่นแล้วก็3เด่นนะครับช้าๆนะครับทีละตัวนะครับ 9 3 9 4 9 5 9 1และ96นะครับอีกครั้งนะครับ9 3 9 4 9 5 9 6และ91นะครับผมนะฮะ ตัวที่2ที่เด่นมานะครับก็คือ4นะครับ4อะไร4 9 4 3 4 5 4 1และ46นะครับ4อะไร4 9 4 3 4 1 4 5และ46นะครับ นะฮะ ต่อมาครับเลขเด็ดนี่คือเลข3นะครับ3อะไร3 9 3 4 3 5 3 1 3 6นะครับ3อะไร3 9 3 4 3 5 3 1และ36นะฮะเหตุผลที่ทำไมถึงให้เลข3ตัวนี้เด่นนะครับเลข9เนื่องจากว่า ในวันที่ลอตเตอรี่ออกนะครับในวันที่หวยในวันที่ตัวเลขออกวันนั้นเนี่ย ดาวเกตอยู่ภพปุตตะแปลว่าโชคลาภนะฮะ อยู่ในภพปุตตะของดวงเมืองแปลว่าโชคลาภนะครับ9ตัวนี้เลยเด่นนะฮะ อังคารอยู่พันธุครับ นะครับแม้จะได้ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่เรียกว่านิจก็ตามนะฮะ นะครับแต่ก็มาจากตัวตนของเจ้าชะตานะครับตนุมาพันธุโบราณถือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของการแสวงหาซึ่งรายได้นะฮะ แล้วก็ทับกับดาวศุกร์ที่เราเรียกว่าตำแหน่งราชาโชคด้วย นะครับศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เป็นราชาโชคนะครับเพราะนั้นก็เลยใส่6เข้ามาด้วยนะฮะ3 9 4แล้วก็6นะครับส่วน ดาวพุธนะครับครองตำแหน่งเรือนเกษตรในเรือนสหัชชะของดวงเมืองนั่นเองนะฮะก็คือให้เลข4เข้ามาด้วยนะครับเพราะงั้น9 3 4แล้วก็6เนี่ยจะเป็นตัวที่มีปฏิกิริยาที่ค่อนข้างดีในวันนั้นนะครับนะฮะรวมถึงอาทิตย์นะครับ531อาทิตย์เป็นราชาโชคในตำแหน่งนั้นด้วยเลยมี1เข้ามา และแน่นอนครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยพฤหัสเข้าเรือลาภะเป็น11กรกฎาคม นะฮะอยู่ในเรือนเกณฑ์สำคัญนะครับอยู่ในเรือนเกณฑ์สำคัญ นะฮะซึ่ง สามารถที่จะใช้เสี่ยงโชคได้นะครับ9 4 3 5 1 และ6เป็นดาวที่มีตำแหน่ง ในจำนวนนั้น นะครับเกือบจะทั้งหมดเลยในดวงเมืองนะฮะทีนี้โอเคให้ท่านแคปไปก่อนนะครับ6 3 1 4 5 4 5 9 3 1แล้วก็4 5 6นะฮะนี่แคปนะครับ1 2 3 capture ปั๊บ โอเค เดี๋ยวท้ายจะยกให้ดูอีกทีนะครับ ทีนี้สภาวะในวันนั้นดวงเมืองจะเป็นยังไงบ้างนะฮะผมใช้ดวงเมืองนะครับเป็นวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 เวลา 6:57 น.นะครับ หากเวลาท้องถิ่นเรียบร้อยนะครับตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 ปีขาน จุลศักราช 1144 นะฮะ วันนั้นที่เราตั้งดวงเมืองเนี่ยนะครับ เสวยที่โจโลเลิกนะครับผมเพราะว่าที่เราใช้โจโลเลิกเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการกระทำเราต้องฉวยจังหวะนั้นนะฮะเข้าตั้งดวงเมืองนะครับเลยใช้โจโลเลิกเป็นตัวกำหนดฤกษ์นะครับแล้วก็พอสัมผัสกับดาวจรนะครับในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะฮะเวลาที่ออกพอดีเลยรางวัลที่1นะครับคือ 6 โมงนะฮะ ก็จะได้ดวงเมืองมาในรูปลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งผมจะทำนายให้ว่าในดวงเมืองวันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ดวงเมืองในวันนั้นเนี่ยยังมีมฤตยูเข้าเกาะกลุ่มอยู่นะครับเพียงแต่ว่าองศาของมฤตยูเนี่ย เริ่มที่จะ เรียกได้ว่าเริ่มที่จะเข้าเบียดจะย้ายราศีเข้าไปทุกทีแล้วนะครับนะฮะ แล้วก็ ตำแหน่งที่จะย้ายเข้าไปเนี่ย ก็กำลังมีดาวราหูนะครับที่กำลังจะเดินสวนกันเข้าทับกันพอดีนะฮะผมมองว่ามฤตยูกับราหูเนี่ยถ้าเจอกันเนี่ยในโดยเฉพาะในเรื่องการเงินเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงสักประมาณ สิงหา ไม่น่าจะถึงน่าจะเป็นช่วงประมาณมกรากุมภานะครับช่วงนั้นนะฮะที่ดาวพฤหัสเนี่ย จะถอยกลับไปในเรือนกัมมะเจอกับดาวเสาร์ด้วยนะครับซึ่ง เขาบอกว่าดาวพฤหัสถ้าเดินถอยหลังช่วงจังหวะนั้นจะสะสมกำลังคล้ายกึ่งดาวมหาอุดนะครับเพื่อลงไปต่อสู้กับเสา ลงไปสู้กับเสาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้พอเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับเขาก็จะหนีเสาขึ้นมาอีก นะครับในช่วงประมาณวันที่7พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่อยู่ในราศีตุลนะฮะราศีเมษนะครับหรือราศีมังกรก็ดีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าโอเคคนราศีตุลได้เปรียบหน่อยเพราะเดี๋ยวจะโคจรกลับมาตั้งแต่28กันยานะครับกัน28กันยากันยาตุลากันยาคือ28กันยาก็ย้ายแล้วก็ตุลาพฤศจิกานะฮะประมาณเดือนกว่าๆ2เดือนกว่าๆตรงนั้นเนี่ย จะเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคลาภกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับราศีตุลได้เปรียบหน่อยนะฮะ แล้วก็จะขึ้นกลับไปที่ตำแหน่งปุตตะเหมือนเดิมนะครับในช่วง ประมาณ8 7-8 พฤศจิกายนนะฮะ ทีนี้ ต่อมา ตัวที่บอกว่าทำไมต้องมีราหูไว้นะครับเพราะว่าแต่ละท่านนะครับ ตอนนี้ดาวราหูเนี่ยเป็น2แก่ลัคนานะครับ แล้วก็ทับ ดาวอังคารเดิมด้วยนะฮะในพื้นดวงในเรือนกรรมในเรือนกระดุมพระด้วยนะครับซึ่งแปลว่าการเงินการทองด้วยนะฮะ มันทำให้มีข้อติดขัดในเรื่องของเงินทองนิดนึงนะครับ ก็แปลว่านายบางกอกหรือกรุงเทพเนี่ยมักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ช่วงนี้นะฮะเศรษฐกิจค่อนข้างจะฝืดเคืองนะครับ มีการลงทุนใช้จ่ายเยอะแต่ยังไม่สามารถเก็บดอกออกผลกลับมาได้ครับเพราะว่า ตำแหน่ง เจ้าเรือนกระดุมพระไปพันธุเนี่ยกระดุมพระพันธุจะได้เงินจากอสังหานะครับเพราะซึ่งตอนนี้เนี่ยช่วงนี้การลงทุนยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะการได้เงินจากอสังหาเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับและ ทักษะจรของนายบางกอกเนี่ยนะครับตอนนี้ดาวพุธมีปัญหาด้วยนะฮะเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องของการเจรจาพูดคุยนะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าจะมีข้อติดขัดเสมอ ไม่ว่าจะเซ็นสัญญาหรืออะไรก็ดีเผลอๆอาจจะมีการถูกหลอกในเรื่องของสัญญาได้นะครับ หมายถึงการที่รัฐทำกับรัฐด้วยกันนะฮะอาจจะมีการถูกหลอกเรื่องของสัญญาได้ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มาก นะครับนะฮะเรื่องนี้ลองท่านลองดูที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับลองไปเทียบกับเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นดูนะครับ นะฮะทีนี้ ต่อมานะครับ ตำแหน่งดาวที่ จรมานะครับทับกันอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ช่วงที่ดาวจันทร์นะครับ กับดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธโคจรอยู่ในเรือนพันธุด้วยกันเนี่ย นะฮะ มีตำแหน่งโชคลาภยังเข้ามาเกี่ยวข้องได้ครับนะฮะใครที่ทำอสังหายังพอหาเงินจากตรงนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชคนะฮะมาจากไหนมาจากกระดุมพระนะครับยังได้เงินจากที่ดินอยู่อสังหาอยู่นะครับ แล้วก็ ตัวตนเนี่ยก็ยังพยายามสร้างหลักฐานนะฮะดวงเมืองกรุงเทพเนี่ยยังพยายามแสวงหาความมั่นคงอยู่นะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งนิดเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมั่นอาจจะงอนแง่นหน่อยนะฮะไม่ได้แสวงหาด้วยความราบรื่นนักอาจจะมีข้อติดขัดนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์นะฮะเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง สหัชชะคือการติดต่อประสานงานกับภายนอกนะครับ ซึ่งเป็นเกษตร ผมมองว่าช่วงกลางเดือนกรกฎาจะมีการติดต่อประสานงานสัมพันธ์กับภายนอกได้ดีขึ้นนะครับดวงเมืองนะได้ดีขึ้นนะครับ คนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาจจะได้รับ การตอบกลับที่ดีขึ้นคงไม่ได้จะเปิดงานทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่คงจะมีข่าวดีขึ้นเช่นโอเคนะถ้าเกิดว่าเงื่อนไขยังเหมือนเดิมพอหมดโควิดแล้วทุกท่านเนี่ยได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือถ้าใครที่สมัครงานต่างประเทศเนี่ยอาจจะได้รับข้อดีตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่อย่าลืมครับว่ายังเป็นกาลากินีอยู่นะครับยังเป็นกาลากินีอยู่แม้จะเป็นเจ้าเรือนเกษตรก็ตามนะครับผลของกาลากินีเนี่ยยังมีอยู่นะครับในการเป็นดาวในดาวจรนะฮะเพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังเรื่องของสัญญาให้ดีครับระวังสัญญาที่ถูกเอาเปรียบนะครับระวังสัญญาที่เราเสียเปรียบไว้ให้ดีนะครับผมนะฮะต่อมานะครับเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวจันทร์นะครับในวันนั้นดาวจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่ง อริ นะฮะอริ เขาหมายถึงว่าอารมณ์ความรู้สึกนะครับ นะฮะมักจะผันผวนแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นในบางกอกก็จะเจอกับสภาพของอารมณ์ที่แปรปรวนนะครับสภาพของอารมณ์ที่ไม่มั่นคงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ ก็คงจะมีการโต้เถียงกันนะครับมีการ ใช้อารมณ์เข้าใส่กันนะครับ แล้วก็รวมถึงมีเขาเรียกว่าพอดาวจันทร์มันเสียแล้วมันทำให้อารมณ์ไม่คงที่ไม่มั่นคงนะฮะ นะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะค่อนข้างเริ่มส่งผลแล้วเพราะว่า เราก็จะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านในบ้านเมืองเริ่มที่จะมีเอฟเฟกต์ของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะฮะ นะฮะทีนี้ ตำแหน่งอีกอันนึงคือบริวารครับบริวารของกรุงเทพเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ จะเข้าสหัชชะปุตตะมาสหัชชะคือจะมีมิตรใหม่ๆเข้ามามากขึ้นนะครับแต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะฮะหรือมีการติดต่อใหม่ๆเข้ามานะครับที่เป็นดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ก็อาจจะหมายถึงนักการเมืองนะครับก็อาจจะมีนักการเมืองต่างชาติเข้ามาพูดคุยก็ได้นะครับอาจจะมี ในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่ง ของกระทรวงที่เกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะครับ นะฮะใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อริหนี้สินแน่นอนครับผม อาจจะถูกโจมตีจากต่างประเทศได้นะครับนานาประเทศอาจจะมีข้อ โต้แย้งกับเรานะครับอาจจะมีสร้างปัญหาให้เราในเรื่องของการเงื่อนไขการค้าในบางเรื่องนะครับเงื่อนไขการค้าในบางเรื่องนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องดูข้อสัญญาให้ดีนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ดูข้อสัญญาให้ระมัดระวังให้ดีที่สุดนะครับเพราะดวงเมืองเอกสารสัญญามีปัญหานะฮะรวมถึงเรื่องบัญชีด้วยนะครับให้ระมัดระวังการติดลบทางบัญชีให้ดีครับนะฮะภายในเดือนนี้นะครับภายใน1เดือนนี้นะครับ ปัตตานีครับผมคู่สัญญานะครับคู่สัญญาหรือ คู่ตรงข้ามหรือคู่สัญญาหรือคนที่เป็น ผูกพันในสัญญากับเรานะครับที่ค้ากับเราบ่อยๆอาจจะเป็นจีนก็ได้นะครับนะฮะ ก็คือเขาจะเข้ามาเป็นราชาโชคในเรือนพันธุครับ ปัตตานีพันธุหมายความว่าอะไรหมายความว่าคู่สัญญาเรามั่นคงมากขึ้น นะฮะจะเป็นการดีมากถ้าคู่สัญญาเราอาจจะมีเกณฑ์ดีในการเปิดประเทศเข้ามานะครับหรือยื่นความมั่นคงหยิบยื่นความมั่นคงหยิบยื่นการเงินให้เรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นได้เนี่ยอาจจะได้จากคู่สัญญามานะครับซึ่งตอนนี้คู่สัญญาในตำแหน่งนี้ยังไม่เสียเป็นราชาโชคนะครับมาจากประเทศใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าในลักษณะนี้จะหมายถึงการกู้เงิน เพิ่มเติมหรือเปล่า นะครับอาจจะมีการกู้เงินเพิ่มเติมเข้ามาได้นะฮะอาจจะได้โดยง่ายนะครับแต่ว่าพอผ่านไประยะหนึ่งแน่นอนครับอาลีต้องกลับไปพันธุมันต้องกลับไปใช้หนี้แน่นอน ต้องกลับไปใช้หนี้แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้น คอยติดตามสถานการณ์จังหวะนี้ให้ดีครับว่าจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นไหมนะครับผม มรณะความสูญเสียนะครับมรณะความสูญเสียเกิดขึ้นกับพันธุนะครับเกิดขึ้นกับ ในเรื่องของความมั่นคงในบางส่วนนะฮะยังมีอยู่นะครับเป็นดาวอังคารก็มีการโต้แย้งกันนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นตำแหน่งนิดอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ใช้อารมณ์เย็นคุยกันนะครับ ใช้อารมณ์ที่ดีพูดคุยกันนะครับอย่าให้ดาวอังคารมามีปฏิกิริยา กับตำแหน่งนั้นนะครับผมกับตำแหน่งนั้นนะฮะ นะครับ ต่อมานะครับก็คือสุภะครับสุภะคือความเจริญงอกงามนะครับเข้าลาภะนะฮะสุภะเข้าลาภะก็คือ จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับที่ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นนะครับมีตำแหน่งเพิ่มมีโชคลาภเพิ่มขึ้นนะฮะมีนะครับมีคนที่โชคไม่ดีและมีคนที่โชคดีนะฮะอาจจะมีการปรับ อะไรบางอย่างได้นะครับในส่วนของ เรื่องของการบริหารประเทศนะครับมีการปรับอะไรบางอย่างได้นะครับในวันนั้นนะฮะ นะครับต่อมานะครับ กัมมะการงานนะครับก็ยังเป็นดาวเสาร์อยู่ยังเหนื่อยอยู่ครับยังมีการเหนื่อยอยู่แต่ในขณะเดียวกันการลงทุนในเรื่องของสาธารณูปโภคการก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับ ก็ยังมีเข้ามานะฮะยังมีเข้ามาเพราะฉะนั้นผมมองว่าอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับยังไปได้ดีอยู่ นะครับยังไปได้ดีอยู่นะฮะท่ามกลางวิกฤตอย่างนี้นะครับ ถึงจะปิดไซต์งานก็แล้วแต่นะฮะแต่ในวันที่ 6 กรกฎาคมอาจจะได้ คำตอบที่ออกมาร่วมกันว่าจะทำยังไงต่อ นะครับปิดแคมป์คนงานไปเนี่ยงานที่ค้างอยู่เนี่ยโครงสร้างที่กำลังมีปัญหาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะฮะแต่แน่นอนครับว่าต้องแลกมากับความเครียดนะครับต้องถกกันด้วยความเครียดแน่นอนนะครับแต่ทิศทางผมมองว่ายังดีขึ้นอยู่ นะฮะในเรื่องของกัมมะนะครับ นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของลาภะโชคลาภนะครับการได้มาซึ่งโชคลาภ เป็นราหูเข้ากระดุมพระลาภะเข้ากระดุมพระคือยังพอมีช่องทางในการหาเงินได้ครับ แต่ก็มีเกณฑ์ออกไปพอๆกันนะฮะมีเกณฑ์ออกไปพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องช่วยกันครับช่วยกันนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับหนึ่งก็คือ เร่งหาความประสานงานร่วมมือที่ดีนะครับแล้วก็ต้องใช้ประโยชน์จากดาวพฤหัสครับต้องนั่งคุยกันแล้วว่าจะรีบแก้ปัญหาอย่างไรนะครับไม่งั้นปัญหาจะลุกลามต่อไปได้นะฮะอันนี้คือดวงเมืองกรุงเทพนะครับที่ บอกมานะฮะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะครับวินาศที่เข้าลาภะเนี่ยวินาศลาภะเนี่ยหมายถึงว่า เมื่อเสียอะไรไปแล้วมักจะได้คืนนะแต่ใช้เวลาหน่อย นะครับใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลานิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นที่บอกมานี่คือโดยภาพรวมของ กรุงเทพในวันนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ย ผมก็จะบอก12ราศีนะครับที่มีโชคหรือไม่มีโชคนะครับมีเกณฑ์ อย่างไรบ้างนะฮะในแต่ละราศีนะครับว่าราศีไหนมีโชคราศีไหนไม่มีโชคนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ นี่ดาวเด่นๆ ของดวงเมืองในวันนั้นเกต ก็คือดาวเลข9นะครับอังคาร พุธ พฤหัส อาทิตย์และศุกร์ นะฮะในวันนั้นนะครับลองดูนะครับท่านใดที่ ชอบฟังนะครับลองฟังคลิปของผมกลับไปกลับมาดูนะฮะแล้วดูซิว่าในวันนั้นเนี่ย จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะฮะ นะครับโอเคครับอย่าลืมนะครับนี่นะฮะ โอเคครับอย่าลืม กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง2ขีดนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปของเรานะฮะให้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็ถ้าจะติดต่อดูเรื่องผานาทีกับดูดวงกับผมนะครับก็คือ081ครับ6174588ครับ ID Line ก็ Judobjj นะครับผม 081 617 4588 ID Line Judobjj นะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมี ID Line ใหม่กับเบอร์ใหม่ให้ท่านจำง่ายขึ้นกว่านี้นะฮะจำง่ายขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะทำมาให้ นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันในคลิปหน้านะครับที่จะพูดเกี่ยวกับราศีต่างๆโชคเกี่ยวกับราศีต่างๆ12ราศีนะครับผมถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ